ให้ชมน้ำก่อนนะครับ จากทีมงานศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ กับปั๊ม1แรง 750 วัตต์ ท่อ 1.5 นิ้วนะครับ น้ำ 9,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับบ่อนี้ ดูน้ำใกล้ๆ สูบน้ำใส่นานะครับ นี่ข้าวแห้งเลยศรีสะเกษ ไปดู control นะครับ ของดิฟูนะครับ เบเกอร์ DC ซันทีนะครับ มีการฟ้าลงกาวให้ด้วย แผง เป็น mono นะครับตัวนี้ Mono half cell 400 วัตต์ 3 แผง เซลล์สวยๆนะครับ half cell นะครับ แบ่งครึ่งแผงเลย แก้ปัญหาเงาบางแผงนะครับ แผงรุ่นนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ศาสตราอุบลนำเข้ามาใช้นะครับ งานปูนโครงสร้างกัลวาไนซ์นะครับ เราจัดมาให้หมด ท่อลงเป็นท่อ SCG นะครับ แบบหนา เบอร์ติดต่อศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ 085-0150915